สบายดีพี่น้องบัสกุทุกคน มาพบกับฮังคือกับพี่น้องกระส่องสไตล์สปิน สปินหายไปหลายวันเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยากดำหน้าพี่น้อง แต่ว่าดำหน้าก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยอีกมือสองมือคือสิแล้ว มื้อนี้สปินก็เลยว่าชวนบอกคงไปหาหน่อไม้ขึ้นไปดำหน้าได้พี่น้องเอ้ย ไปสิมานมันไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง บอกคงเสาะแหละพี่น้อง เห็นบ่บอกคงเอ้ย
อืมเห็นเห็น
เห็นบ่
สบายดีเนาะ เห็นแล้วพี่น้องนี่
เห็นแหละ
นั่งดินอืม
โอ้มานนี่ได้เราก็ได้
กำลังพ่นพี่น้องเนี่ย
อยู่ในพี่น้องเลิกเลิก
นี่พี่น้อง
ผู้เออใหญ่เติบได้
ขาวงาม ขาวงามงาม
ไอ้ก็แรกก็มาเลย ผู้เหี่ยวมันพี่น้องได้สปินใช้เบิ่งเหี่ยวมันแต่เฮาบ่เอาดอกเหี่ยวมัน เด้นะพี่น้องเหี่ยวมันสูงสูงพอ อือเหี่ยวเหลืองเลย
เอา ใส่สปินเสาะ
เดี๋ยวสปินสิสอกก็ได้พี่น้อง
นี่พี่น้องเอาขาวนี่พี่น้อง กำลังพ่น กำลังพ่นพี่น้องเลย
ก็แรกแหกมัน
เลยแหกมานเลยนี่ ยังให้สปินคูดลงอีกพี่น้อง เนาะเปลี่ยนให้สปิน เสาะพี่น้องเลยบัด
บริสอดหน่อไม้หลายมือเลยพี่น้องกินหอดกอหน่อไม้
อ่ะงัดตั้งงัดบัดนี่
กินหอดหลายมือแล้วกอหน่อไม้ก็ได้บ่ได้ไปหา โอ้ แต่ว่ามันอยู่อยู่เลิกไหนจังหน่อยพี่น้องมันอยู่โขกจังหน่อย
ได้นางดินนี่แหละ
อืม แค่เนี่ยเสียมเขามันยาว เลิกก็ได้
นี่พี่น้องป้าน้อยใหญ่พี่น้องเลย
ป้าอูอับอีหลี
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าเบิ่งใกล้ๆจะปินเสาะแล้ววะ หนอแรกก็ใหญ่เลย
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง
อืมหน่อใหญ่ดี ขาวขาว
ขาวใช่เลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้องอื้อหือ คัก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 พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวให้สปินซับเลยพี่น้องไปป่านี่ เบิ่งไก่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งพี่น้องใหญ่จำได้ อ่ะสปินจัดการ มาพี่น้องเอ้ยสปินจัดการนะบ้านนี่
สับเลยได้พี่น้องเอ้ย
เป็นที่ซับแล้วเบิ่งไก่มันพี่น้อง อือหือ มันหน่อใหญ่นะพี่น้อง อ่าสองบาทขาดเลย
อ่า
นี่เรียบร้อยขาด ว้าหน่อใหญ่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย ดูตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง มันอยู่เลิกมันเอายาก
อืมขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ เอาแรงแหกมาพี่น้องเออเออเออโอ้ตัวแหลม นี่พี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องไอ้คือ เบิ่งฝ่ามือ มักใหญ่เลย
เอ้าพี่น้อง
เอาเยอะเลย
เอ้า
เอาเคลียร์กำลังเคลียร์
เขี่ยไปเขี่ยมา
กำลังเคลียร์ถมพี่น้องเลย
เฮ้ย
กำลัง
มันอีกแล้ว
กำลังเคลียร์ถมมาเจออีกเลยนอที่สอง
เขี่ยทมมันหน่อนี่ผัด ไปเจออีกหน่อหนึ่งเห็นเนาะ
อือหือขาวคือกันพี่น้องเลย นั่งดินอีกแล้ว
แต่ว่าบ่ใหญ่บ่ใหญ่สามหน่อเมื่อกี้เนาะ
อืม อ่าดอกขาวงามเลยเลย
อืมเดี๋ยวจะปิ่นซัดหรือเปล่านี่ฮะ
อืม
โอ้ไก่กันเลย
เข้าไปถึงอีกหน่อยนึง เออนั่นแหละ
แน่
ผ่าแล้ว
เรียบร้อยเนาะอุ้ย
ตุยกันได้นี่
นึกว่าน้อย เอา โอ้ยอยากหัวเด้
นี่พี่น้องคู่กันเลยนี่
เอาเขี่ยอีกดู มีอีกบ่
กำลังเคลียร์ถมพี่น้องเชื่อเสยนอที่สอง โอ้โหพี่น้อง
ค่ะขนาดเลย
ขาวอวบเลย
มันมัน
สปินใหญ่เลยตักง่ายตักง่ายเลย
ทำไม่ไหลพี่น้องเอ้ย หอยอย่าเติบเลย
มาพ่นดินบ่
หนังงามงามอืม น้ำไม่ไหลกับพ่นดินพี่น้อง
ปล่อยน้อยนะพี่น้อง
อืม ซ้ายกว่าบาทนี้
มา
ห้าบาทเดียวเลยน้ำไม่ไหล
อยู่ว่าทางไทยเอื้อนเอื้อนว่าน้องไม้พานนะพี่น้อง
อุ้ย อ้าว
น้องไม้พานอัน อัน เอฟซีทางอัน
เนี่ยแต่
กระแพงเพชรไปเลยน้ำไม้พาน
เนี่ยแต่คนที่เอิญเนาะ
เลยเดี๋ยวเตะพี่น้อง
เนี่ยแต่บางภาค บ้านสปินเอิญ
น้องไม่ไหล
หน่อไม้ลาย
สองหน่อบะ เบิกสปินเห็นอีกแล้วพี่น้อง
ปลามันจึงกุดเขาสอบ
นี่เราขุดเบิ่ง เออขึ้นมาเลย
ข้าวอยู่เลยพี่น้อง
ก็ปลายหาย
ไม่ใหญ่ไปนะพี่น้องเลย ไม่จะเป็นที่ซับก่อน
อืมทำอะไร อื
ฮะ
มทีเดียวเลย
บาดเดียวตึบเลย
เพิ่นเพิ่นได้เสียมใหม่บาทเดียวเลย นี่พี่เนาะ
ขาขนาด
ปลายหาย ใช้หน่อหนึ่ง
โอ้ยหลุมบ่
นี่ก่อนเดียวกันนี่สองหน่อ มันปูดมันพี่เนาะ
อืม
สับมาบนดูจะเป็น นอกใหญ่ไปได้เพิ่นเนาะ นี่
อืม
อืมนี่ก็รวมกันพี่น้อง
ตื่นกัน
ตื่มกันเลยละ
น้ำไหลให้เรา
อืมแต่มาเรียบร้อยเลยอยู่
ซับเลยบ้าน เอาบาทเดียวเลย งามอยู่ได้ไหมนะ
อืมเนี่ย มันก็พ่นดิน ดินยาวแล้ว บ่ได้มาหาหลายมื้อไปเอาได้ยาวขึ้น
อืมแม่ คนก็ยากดำหน้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปคอยมาหา ไม่พี่น้อง ไม่ไล่
เอาใหญ่เยอะ
เนี่ยเติบ เดี๋ยวนี้พี่น้อง
เบิ่งก่อน เออตัวนี้บริสุทธิ์เลยพี่น้อง
เห็นเลย
เห็นเลย
เดี๋ยวจะเป็นซับกัน
สับด้วย อ๋อเตี้ยเลย นี่พี่น้อง
งามเต๋อเลยพี่น้อง
งามน้ำไม้ลาย นี่แหละหาเลาะหวยพี่น้อง
คนมาตกน้ำหวยก็อยากบกเลย
แคมหวย เป็นเห็นน้ำใหม่ปะ
อืมทำไมพี่น้องเอ้ยกำลังพ่นขึ้นมาเลย
คนได้ไปเบิ่งจับปิ่นพี่น้อง ใส่จับปิ่น
นี่นี่นี่พี่น้อง
อื
ใหญ่เติบนะ
อพี่น้องเอ้ย กำลังพ่นพี่น้อง กำลังพ่นดินพี่น้องเอ้ยเนี่ยไปเจียอยู่
อืม
น่าจะใหญ่เยอะตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยจะปิ่นนั้น เสาะลงไปครับพี่น้อง
เอ้าข้ายังบ้าน
อือฮะตัวขาวเลยเนาะ อืมแบบใหญ่เลย เผยขึ้นมาเลยพี่น้องขาวงามงาม
อืม
นี่ป้าเตอพี่น้องเดี๋ยวปิ่นเสาะเรียบร้อย
อือฮึ
เกี่ยงอะไรไปแล้ว นี่บางไก่พี่น้อง
งามอี
น
สีขาวเหีลืองทอง
่ <laughs> หน่อใหญ่อีกหน่อหนึ่งพี่น้องนี่ก็ได้ เอาปิ่นซับเลยบัดนี้ พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ร้อยพี่น้องมาแล้ว เป็นมาแล้วก็อ่าตัว นี่ก็ใหญ่หน่อหนึ่งพี่น้องเลย ขาวอวบ ต้องสีครับก่อน อือหือสีขาวงามเลย สีขาว ปลา เป็นเห็ดใหม่ ใหม่หายามนี่ก็ได้พี่น้องเลย ประมาณอยู่ อ่าเห็นอีกแล
ขึ้นสูงเลย้พี่น้อง
ว
พระเจ้าอันพากันย่างดำหน้านะพี่น้อง
ยาวแล้ว อืม
บ่ได้มาหา หน่อไม้ก็เลยบ่อึดพี่น้อง
หน่อใหญ่ๆเนาะ
ผู้ จนสูงหมดเลย
หน่อใหญ่ๆเนาะ
อ่ะ
อือหือ
อุ้ย มีอยู่ช่วงหนึ่งนะหน่อไม้อึดอึด
โอ้ เยี่ยมมาก
เพราะว่าอันคนหาหลาย อันนี้แค่แน่เฮาหาก็ได้ก็มีก็นั่น
ยำนา ยำดำนาพี่น้องเลย
อืม
อือหือใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แต่ว่ามันพ่นพ่นดินขึ้นมา นี่พี่น้องเติมกัน
ม
ว้าว
ั นตลอด
คักเลยพี่น้องเลย
เบิ่งน้ำมือเบิ่งดูเด้อ เฮาสิกลับแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ในกระตาเฮา ปูพี่น้องจนอยากเต็มกระตาหน่อขาวหน่อเขียวปนกันพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี